เคยถามตัวเองหรือไม่ว่า ทำไมบางครั้งชีวิตเหมือนถูกพรากไปอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำไมบางคนยังยิ้มอยู่ในเช้าวันนี้ แต่กลับไม่มีโอกาสลืมตาในวันพรุ่งนี้ ทำไมบางคนยังคุยหัวเราะเมื่อวาน แต่วันนี้เหลือเพียงความว่างเปล่าในบ้านที่เคยมีเสียง คำถามเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อทำให้ใจหดหู่ แต่เพื่อสะกิดให้มองเห็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือความไม่เที่ยงและความตายที่รอทุกชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ชัดเจนในมรณสติสูตรว่า การระลึกถึงความตายไม่ใช่การทำให้ใจหม่นหมอง แต่เป็นการทำให้ใจมีพลังรู้คุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ และไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ลองหลับตานึกภาพเปลวเทียนเล่มหนึ่ง แสงสว่างชัดเจน อบอุ่น แต่ว่าพริบตาเดียว ลมอ่อนๆก็สามารถดับได้ ชีวิตก็เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะมั่นใจเพียงใดว่ายังเหลือเวลา ไม่มีใครอาจบอกได้ว่า ลมแห่งความไม่เที่ยงจะพัดมาเมื่อใด บางคนอาจคิดว่าความตายยังไกลตัว เพราะยังแข็งแรง ยังมีแผนการในอนาคตอีกมาก แต่ความจริงแล้ว ทุกลมหายใจเข้าออกคือการเดินทางเข้าใกล้ความตายทีละก้าว ทุกเช้าที่ยังตื่นขึ้นมา คือโอกาสใหม่ที่ถูกยืมมา และไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะได้คืนมาอีกครั้งในวันถัดไป การเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตน่ากลัว แต่ทำให้ชีวิตมีค่า เหมือนผู้เดินทางในทะเลทรายที่รู้ว่าน้ำมีจำกัด ย่อมดื่มทุกหยดด้วยความระมัดระวังและขอบคุณ ไม่ใช่ใช้ไปโดยไม่ใส่ใจ ในมรณสติสูตร พระองค์ทรงชี้ว่าผู้มีปัญญาคือผู้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพียงเพื่อเตือนใจ แต่เพื่อเร่งเร้าให้รีบทำสิ่งที่ดีงาม เพราะไม่มีใครรู้ว่าตอนเย็นยังจะได้เห็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหรือไม่ หรือรุ่งอรุณถัดไปยังจะมีโอกาสลืมตาดูแสงใหม่อีกครั้ง ลองสังเกตชีวิตประจำวัน บางคนตั้งใจจะโทรหาพ่อแม่พรุ่งนี้ แต่กลับไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้ว บางคนเลื่อนการขอโทษหรือให้อภัยออกไป คิดว่าไว้วันหลัง แต่กลับไม่มีวันหลังให้ทำ บางคนวางแผนจะทำบุญเมื่อชีวิตสะดวกขึ้น แต่ความตายไม่เคยถามว่าสะดวกหรือไม่ การระลึกถึงความตายจึงเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ไม่ให้มัวเผลอไปกับความเพลินของโลก ไม่ให้จมอยู่ในความโกรธความเกลียด หรือความอยากที่ไม่รู้จักพอ เพราะสิ่งเหล่านี้กลายเป็นภาระหนักหากต้องจากไปโดยยังไม่ได้ปลดวาง เหมือนนักเดินทางที่รู้ว่ากระเป๋าต้องแบกไปด้วยถึงปลายทาง หากเต็มไปด้วยสิ่งของไร้ประโยชน์ ย่อมเหนื่อยล้า แต่ถ้าเลือกแบกเพียงสิ่งจำเป็น การเดินทางย่อมเบาสบาย ชีวิตก็เช่นกัน หากแบกความโกรธ ความอิจฉา ความยึดติดไว้มาก ย่อมทุกข์ยากแม้ยังมีลมหายใจ เมื่อมองเห็นความจริงของความไม่เที่ยง ใจจะค่อยๆเบา และพร้อมใช้เวลาอย่างมีสติ สิ่งที่เคยคิดว่าใหญ่โต อาจกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย สิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญที่สุดอาจกลายเป็นสิ่งที่ปล่อยวางได้ ลองพิจารณาคนที่เคยทะเลาะกับใครสักคน เมื่อคิดถึงความตาย ความโกรธที่เคยเดือดพล่านอาจอ่อนลง เพราะรู้ว่าไม่มีประโยชน์จะเก็บไว้ บางครั้งการให้อภัยก็เกิดขึ้นได้ง่ายเมื่อระลึกว่า ทุกคนต่างก็เดินไปสู่ความตายเหมือนกัน ไม่มีใครเหนือกว่า ไม่มีใครหนีพ้น ดังนั้นการอยู่กับความไม่ประมาท ไม่ได้หมายถึงการกลัวตาย แต่หมายถึงการใช้ชีวิตให้มีคุณค่า เหมือนนักดนตรีที่รู้ว่าการแสดงมีเวลาจำกัด ทุกเสียงที่บรรเลงจึงเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่เล่นไปโดยไม่ใส่ใจ ในแต่ละวัน เราอาจลองตั้งคำถามว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย เราอยากใช้เวลาอย่างไร อยากพูดกับใครอยากทำสิ่งใด อยากปล่อยวางสิ่งไหน การถามเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างความกังวล แต่เพื่อให้ตื่นรู้ว่าทุกขณะมีค่าเกินกว่าจะใช้ไปอย่างเลื่อนลอย การระลึกถึงความตายยังทำให้ใจอ่อนโยน เพราะเข้าใจว่าทุกคนรอบตัวก็ต้องจากไปเช่นกัน ความรักที่มีจึงลึกซึ้งขึ้น ความโกรธที่เคยมีจึงลดลง เหมือนผู้ที่ถือแก้วน้ำใบหนึ่ง หากคิดว่าแก้วนี้อยู่กับเราเสมอ อาจใช้แบบไม่ระวัง แต่หากรู้ว่าแก้วนี้อาจแตกหักเมื่อใดก็ได้ เราจะดูแลด้วยความอ่อนโยน และดื่มทุกครั้งด้วยความใส่ใจ นี่คือหัวใจของมรณสติ ไม่ใช่การหลีกหนีความตาย แต่เป็นการหันหน้าเข้าหาความจริง เพื่ออยู่กับชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความไม่ประมาท และเมื่อถึงวันที่ต้องจากไป ก็ไปอย่างสงบ ไม่ค้างคา ไม่เสียดาย การใช้ชีวิตไม่ประมาทจึงหมายถึงการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ใช้ลมหายใจนี้อย่างรู้ค่า สร้างสิ่งที่ดีงามเท่าที่ทำได้ ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่เลื่อนความสุขที่แท้จริงออกไป ลองจินตนาการเหมือนมีสมุดเล่มหนึ่ง ทุกวันเราได้เขียนเพียงหนึ่งหน้า แต่ไม่มีใครบอกได้ว่าสมุดเล่มนี้จะมีทั้งหมดกี่หน้า อาจเหลือ10หน้า 100หน้าหรือเพียงหน้าสุดท้าย ดังนั้นทุกหน้าที่เขียนลงไปควรเต็มไปด้วยความหมาย ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นหน้าว่างเปล่า การระลึกเช่นนี้ทำให้ชีวิตไม่หลงทาง และหากมีวันใดต้องปิดสมุดเล่มนี้ เราย่อมไม่เสียดาย เพราะได้เขียนด้วยใจที่ตื่นรู้อย่างเต็มที่แล้ว ชีวิตที่ไม่ประมาท คือชีวิตที่มองเห็นความจริงว่าเวลาที่เหลืออยู่ไม่แน่นอน เหมือนนักเดินทางที่ไม่รู้ว่าถนนข้างหน้าจะสิ้นสุดตรงไหน จึงก้าวไปด้วยความระมัดระวัง และไม่ประมาทในทุกก้าว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การระลึกถึงความตายทุกวัน เหมือนผู้ที่มองเห็นเงามืดอยู่ข้างหลังตลอดเวลา ไม่ใช่เพื่อหวาดกลัว แต่เพื่อไม่ลืมว่าเงานั้นกำลังติดตามเราอยู่เสมอ และเมื่อใดที่เงานั้นเข้ามาใกล้เกินไป ก็ไม่มีใครผลักออกไปได้ หลายครั้งมนุษย์มักคิดว่าตนมีเวลามาก จึงผัดผ่อนสิ่งที่สำคัญออกไป เลื่อนการทำความดี เลื่อนการใส่ใจครอบครัว เลื่อนการดูแลใจตนเอง แต่เมื่อเวลาสิ้นสุดจริงๆ ความเสียดายก็ไม่อาจแก้ไขอะไรได้ การรู้เท่าทันความไม่เที่ยง จึงเป็นเครื่องเตือนให้ไม่ปล่อยโอกาสผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ ลองนึกถึงคนที่เคยจากไปโดยไม่ทันร่ำลา สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่ความมั่งคั่งหรือสิ่งของ แต่คือความรู้สึกที่เคยสร้างไว้ความดีที่เคยทำไว้ และความรักที่เคยแบ่งปัน สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ยังคงอยู่ต่อในความทรงจำของผู้คน ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม การใช้ชีวิตไม่ประมาทจึงหมายถึงการเลือกสิ่งที่จะฝากไว้ในความทรงจำของโลก ไม่ใช่ชื่อเสียงที่หวือหวา แต่เป็นคุณค่าที่แท้จริง เมื่อวันหนึ่งต้องจากไป ก็ยังเหลือสิ่งดีงามเป็นร่องรอย เหมือนรอยเท้าที่เดินผ่านพื้นดิน แม้เจ้าของก้าวเท้าไปแล้ว แต่รอยก็ยังบอกเล่าการมีอยู่ของเขา ในชีวิตประจำวัน การมีมรณสติสามารถเริ่มได้จากเรื่องเล็กๆ เช่นการรับประทานอาหารก็ระลึกได้ว่า ทุกคำที่เคี้ยวอาจเป็นคำสุดท้าย ทำให้เรากินด้วยความรู้คุณค่า ไม่ใช่กินอย่างเร่งรีบ การสนทนากับคนรอบข้างก็เช่นกัน หากคิดว่านี่อาจเป็นการสนทนาครั้งสุดท้าย ถ้อยคำที่พูดออกไปย่อมอ่อนโยนและจริงใจมากขึ้น บางคนอาจมองว่าการระลึกถึงความตายทำให้ชีวิตไม่มีความสุข แต่แท้จริงกลับตรงกันข้าม เพราะเมื่อเห็นว่าเวลามีจำกัดใจก็จะใส่ใจกับสิ่งเล็กน้อยรอบตัว เห็นความงามในแสงเช้าธรรมดา เห็นคุณค่าในรอยยิ้มของคนที่รัก ไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆที่ก่อนหน้านี้เคยชินชา ลองคิดถึงดอกไม้ที่เบ่งบานในเช้าวันหนึ่ง หากคิดว่ามันจะบานอยู่อย่างนั้นตลอดไป เราอาจไม่ใส่ใจ แต่เมื่อรู้ว่ามันจะร่วงโรยในวันถัดไป เราจะชื่นชมความงดงามของมันอย่างแท้จริง ในขณะที่ยังมีอยู่ ชีวิตก็เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานในชั่วคราว หากตระหนักถึงความไม่เที่ยงเราก็จะใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่า พระพุทธเจ้าทรงเปรียบชีวิตเหมือนฟองน้ำที่ลอยอยู่กลางสายน้ำ บางครั้งฟองนั้นใหญ่โต แต่ไม่ช้าก็แตกสลาย การเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจไม่หลงยึดติดกับความแน่นอนที่ไม่มีอยู่จริง และหันมาใส่ใจกับสิ่งที่ทำให้ใจสงบและเบาสบาย การฝึกมรณสติยังช่วยให้ไม่ยึดติดกับสิ่งภายนอกจนเกินไป เงินทอง ทรัพย์สิน หรือเกียรติยศ ไม่อาจติดตามไปเมื่อความตายมาถึง สิ่งเดียวที่พกติดตัวไปได้คือกรรมที่ทำไว้ ถ้าใช้เวลาที่มีอยู่สร้างแต่ความดี ความกรุณา และเมตตา ย่อมเป็นเสบียงที่แท้จริงสำหรับการเดินทางสู่เบื้องหน้า เมื่อมองลึกเข้าไป จะเห็นว่าความตายไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครูที่เตือนใจให้เห็นคุณค่าของชีวิต ครูที่สอนให้เรารู้จักปล่อยวางในสิ่งที่ไม่จำเป็น และเลือกทำสิ่งที่มีความหมาย หลายครั้งเมื่อพูดถึงความตายคนมักเงียบหรือเปลี่ยนเรื่อง เพราะคิดว่าเป็นสิ่งไม่เป็นมงคล แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนตรงกันข้าม การพูดถึงความตายและระลึกถึงมันเสมอ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเจริญและมีสติ เพราะผู้ที่ไม่ลืมความตายย่อมไม่หลงใช้ชีวิตไปอย่างไร้ค่า เหมือนคนที่รู้ว่าตะเกียงมีน้ำมันเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย เขาย่อมจุดไฟด้วยความระวังใช้แสงนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่หากใครคิดว่าน้ำมันไม่มีวันหมด เขาอาจใช้ไปอย่างประมาทและมืดมิดในที่สุด การมีมรณสติจึงเปรียบเสมือนการมีเข็มทิศในใจ คอยบอกทางไม่ให้หลงเดินออกนอกเส้นทาง ไม่เผลอไปในความโลภ ไม่หลงไปในความโกรธ ไม่จมอยู่กับความหลงที่คิดว่าทุกสิ่งจะคงอยู่ตลอดไป ในทุกเช้าอาจลองบอกตนเองว่า วันนี้อาจเป็นวันสุดท้าย และในทุกค่ำอาจทบทวนว่า วันนี้ได้ใช้เวลาอย่างมีค่าแล้วหรือยัง หากพบว่ายังขาดหาย ก็ไม่ใช่เพื่อโทษตนเอง แต่เพื่อเตือนใจว่าในวันพรุ่งนี้หากยังมีโอกาส ควรทำให้ดีกว่าเดิม ทุกลมหายใจจึงกลายเป็นบทเรียน ทุกการกระทำกลายเป็นร่องรอยที่ทิ้งไว้ และทุกความคิดกลายเป็นพลังที่สร้างชีวิตให้เบาหรือหนัก ชีวิตไม่ประมาทจึงไม่ใช่ชีวิตที่เครียดเกินไป แต่คือชีวิตที่รู้จักพอดี รู้จักวางใจ และรู้จักทำดีทันทีที่มีโอกาส เพราะไม่มีสิ่งใดแน่นอนนอกจากความไม่แน่นอน เมื่อมองลึกลงไปในความจริงของชีวิต ความไม่เที่ยงไม่ใช่เพียงเรื่องของความตายเท่านั้น แต่รวมถึงทุกสิ่งรอบตัวที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ร่างกายที่เคยแข็งแรงก็อ่อนแอลง ความสดชื่นในวัยหนุ่มสาวค่อยๆแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา สิ่งของที่เคยใหม่ก็กลายเป็นของเก่า ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นอาจคลายลงด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ ความไม่เที่ยงจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว หากแต่เป็นความจริงที่ปรากฏอยู่ทุกขณะ เพียงแต่ใจมักจะเพิกเฉยและหลอกตัวเองว่า ทุกสิ่งยังคงอยู่เหมือนเดิม ลองมองบ้านที่อาศัยอยู่ แม้ดูมั่นคง แต่จริงๆแล้วกำลังเก่าลงทีละน้อย ทุกวันมีการสึกกร่อนที่ตามองไม่เห็น ชีวิตก็เป็นเช่นนั้น ทุกลมหายใจคือการก้าวเข้าใกล้ปลายทางไปทีละก้าว เมื่อระลึกได้เช่นนี้ ใจจะเกิดความตื่นรู้อยู่เสมอ ความประมาทที่เคยมีจะค่อยๆลดลง การพูดจาจะนุ่มนวลขึ้น การกระทำจะมีความใส่ใจมากขึ้น เพราะรู้ว่าเวลาไม่ได้มีเหลือเฟือ ความรัก ความห่วงใย การให้อภัย จะไม่ถูกเลื่อนออกไปในวันหน้า แต่จะถูกมอบให้ในวันนี้ที่ยังมีโอกาส พระพุทธองค์ทรงสอนว่า การระลึกถึงความตายไม่ใช่เพื่อเศร้าหมอง แต่เพื่อปลุกให้ใจตื่น เช่นเดียวกับเสียงระฆังที่ปลุกให้คนออกจากความฝันในยามเช้า เสียงระฆังอาจดังเพียงไม่กี่วินาที แต่เพียงพอที่จะทำให้เราลืมตาและเห็นความจริงตรงหน้า ในทางปฏิบัติ การฝึกมรณสติสามารถทำได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัดหรือที่สงบเพียงอย่างเดียว แม้ในชีวิตประจำวันก็สามารถฝึกได้ เช่นเมื่อได้ยินข่าวการจากไปของใครสักคน แทนที่จะปล่อยให้ผ่านไปอย่างเฉยชา อาจใช้เป็นโอกาสเตือนใจว่า ความตายไม่เลือกเวลา ไม่เลือกคน และไม่เคยบอกล่วงหน้า การฟังข่าวเช่นนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเขา แต่เป็นเรื่องของเราเองด้วย การฝึกอีกอย่างคือ การนั่งเงียบๆสักครู่แล้วถามตัวเองว่า หากวันนี้เป็นวันสุดท้าย ยังมีสิ่งใดที่ค้างคาใจหรือไม่ ยังมีใครที่อยากขอโทษ หรืออยากบอกความในใจหรือไม่ หากพบว่ายังมี ก็จงทำทันทีไม่ผลัดวันออกไป การฝึกเช่นนี้จะทำให้ใจไม่สะสมสิ่งค้างคา และพร้อมจากไปอย่างเบาสบาย ชีวิตไม่ประมาทยังหมายถึง การไม่หลงใช้เวลาที่มีไปกับเรื่องเล็กน้อยเกินความจำเป็น ลองคิดถึงคนที่โกรธกันเพราะเรื่องเล็กน้อย เช่นลืมทักทายหรือตอบข้อความช้า แต่เมื่อมองจากมุมของความตาย เรื่องเหล่านี้แทบไม่มีค่าเลย การเก็บมานั่งทุกข์กลับทำให้เวลาที่มีค่าน้อยลงไปโดยไม่จำเป็น การเห็นความไม่เที่ยงจะช่วยให้เลือกปล่อยวางสิ่งเล็กๆที่ทำให้ใจหนัก และเก็บแรงไว้ทำสิ่งที่สำคัญกว่า การไม่ประมาทยังหมายถึง การไม่ปล่อยให้กิเลสลากไปโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งความอยากได้อยากมีทำให้เราทำสิ่งที่ผิดพลาด แต่เมื่อรู้ว่าความตายอยู่ใกล้ เราจะถามตัวเองว่า สิ่งที่อยากได้นี้คุ้มค่ากับเวลาที่เหลืออยู่หรือไม่ บางครั้งคำตอบอาจทำให้เราวางความอยากนั้นลงอย่างง่ายดาย ลองคิดถึงคนที่สะสมทรัพย์สินมากมาย แต่เมื่อถึงวันสุดท้ายไม่สามารถนำสิ่งใดติดตัวไปได้ เหมือนนักเดินทางที่พยายามหอบข้าวของเต็มแขน แต่เมื่อถึงแม่น้ำใหญ่ ต้องทิ้งทั้งหมดเพื่อข้ามไปให้ได้ สิ่งที่ติดตัวไปได้จริงๆ คือการกระทำดีหรือชั่วที่ทำไว้ ไม่ใช่สิ่งของที่หวงแหน การไม่ประมาทจึงหมายถึงการสะสมสิ่งที่พกพาไปได้จริง นั่นคือความดี เมื่อมีมรณสติ ใจก็จะรู้จักใช้เวลาอย่างสมดุล ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยปละจนไร้ค่า รู้จักพักผ่อน รู้จักทำงาน รู้จักแบ่งปัน และรู้จักหยุดคิดฟุ้งซ่านที่ทำให้ใจเหนื่อยโดยไม่จำเป็น ชีวิตจึงไม่ใช่การวิ่งแข่งเพื่อแย่งชิง แต่เป็นการเดินอย่างมีสติ เห็นความงามของทุกย่างก้าวที่เดินผ่าน ความไม่เที่ยงยังทำให้เราเห็นความเสมอภาคของทุกชีวิต ไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจน สูงศักดิ์หรือต่ำต้อย สุดท้ายต่างก็ต้องพบความตายเช่นเดียวกัน การรู้เช่นนี้ทำให้ใจลดการแบ่งแยก ลดการดูถูก และเพิ่มความเมตตาต่อกัน เพราะต่างก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่มุ่งไปสู่จุดเดียวกัน เมื่อใจมีมรณสติ ความกลัวตายจะค่อยๆลดลง เพราะเข้าใจว่าความตายไม่ใช่สิ่งแปลกปลอม แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เหมือนกลางวันและกลางคืนที่สลับกัน หากรู้จักยอมรับ ใจจะสงบมากกว่าหวาดหวั่น ดังนั้นการใช้ชีวิตไม่ประมาท จึงไม่ใช่การคอยกังวลว่าจะตายเมื่อไหร่ แต่คือการทำให้ทุกวันนี้เต็มไปด้วยความหมาย ให้ทุกคำพูด ทุกการกระทำ และทุกความคิดมีคุณค่า หากวันหนึ่งต้องจากไปจริงๆ ก็จะไปอย่างสงบและไม่เสียดาย หากพิจารณาลึกลงไป จะเห็นว่าความไม่เที่ยงและความตายไม่เพียงแต่เตือนให้ใช้เวลาอย่างมีค่าเท่านั้น แต่ยังเป็นประตูสู่การเข้าใจแก่นแท้ของธรรมะทั้งหมด พระพุทธเจ้าทรงย้ำว่า การเห็นความไม่เที่ยงคือการเห็นธรรม และการเห็นธรรมคือการเห็นพระองค์เอง เมื่อเห็นความไม่เที่ยง เราจะเข้าใจว่าเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากการยึดถือสิ่งที่ไม่คงทน หากไม่เห็นความจริงข้อนี้ ใจย่อมหลงเกาะเกี่ยวสิ่งต่างๆ คิดว่าจะอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งร่างกายของตัวเอง แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลง ใจก็ย่อมหวั่นไหว เจ็บปวด และร้องไห้ การเจริญมรณสติจึงเป็นเหมือนยารักษาโรคหลง เพราะช่วยให้ตระหนักว่า ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดกาล ไม่ว่ารักมากเพียงใด หรือหวงแหนเพียงใด วันหนึ่งก็ต้องจากกันทั้งสิ้น การยอมรับตรงนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการเปิดทางให้ใจเข้าถึงอิสระ ไม่ถูกกังวลผูกมัด ลองคิดถึงภาพของเมฆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เมฆก้อนใหญ่สีขาวสดใส ดูงดงามเหมือนจะอยู่ได้นาน แต่ไม่ช้าก็สลายไป หรือแปรเปลี่ยนเป็นฝนตกลงมา ไม่มีใครสามารถทำให้เมฆก้อนใดก้อนหนึ่งคงอยู่บนฟ้าได้ตลอดไป ชีวิตก็ไม่ต่างกัน เมื่อถึงเวลาย่อมแปรเปลี่ยนและจากไป ในชีวิตประจำวัน การระลึกถึงความไม่เที่ยงสามารถช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ใจได้มาก เช่นเวลาผิดหวังกับความสัมพันธ์ การตระหนักว่าแม้แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่เที่ยง ย่อมทำให้ใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น เวลาสูญเสียสิ่งของ การรู้ว่าไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไป ย่อมทำให้ใจไม่เศร้าโศกเกินความจริง พระพุทธองค์เคยตรัสว่า ผู้ที่ระลึกถึงความตายวันละหลายครั้งย่อมเป็นผู้ไม่ประมาท เพราะแต่ละครั้งที่ระลึก ใจจะกลับมาตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน เห็นคุณค่าของลมหายใจที่ยังดำเนินอยู่ เห็นความสำคัญของการใช้เวลาที่เหลือเพื่อสร้างสิ่งดีงาม การไม่ประมาทไม่ได้หมายถึงการทำสิ่งยิ่งใหญ่เสมอไป บางครั้งเพียงแค่การพูดจาอ่อนโยนต่อคนรอบข้าง หรือการใส่ใจในสิ่งเล็กน้อย เช่นการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการใช้เวลาอย่างมีค่าแล้ว ไม่จำเป็นต้องรอทำสิ่งใหญ่โตเสมอไป เพราะแม้เพียงการทำความดีเล็กน้อย ก็เป็นเหมือนหยดน้ำที่รวมกันเป็นมหาสมุทรได้ ชีวิตที่ไม่ประมาทยังเป็นชีวิตที่รู้จักปล่อยวาง ไม่เก็บสะสมสิ่งที่ทำให้ใจหนัก ลองสังเกตว่าเมื่อเราถือของหนักไว้นานๆ แม้แต่สิ่งที่มีค่าในตอนแรก ก็กลายเป็นภาระ แต่หากวางลง ใจจะโล่งและพร้อมก้าวต่อไป ความโกรธ ความอิจฉา ความเสียดายก็เป็นเหมือนของหนัก หากไม่ปล่อยวาง จะทำให้เส้นทางชีวิตเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย การมีมรณสติจึงทำให้กล้าปล่อยสิ่งเหล่านี้ลงได้ง่ายขึ้น เพราะรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะหอบข้ามไปเมื่อความตายมาถึง การวางใจเช่นนี้ทำให้ชีวิตเบาสบาย และใช้เวลาที่เหลืออยู่เพื่อสร้างสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ ลองคิดถึงคนที่เคยเสียเวลาโกรธใครนานหลายปี แต่เมื่อเวลาผ่านไปและคนที่โกรธจากไปโดยไม่หวนกลับมา ความโกรธนั้นก็หมดความหมายทันที หากย้อนกลับไปได้ เขาอาจเลือกที่จะให้อภัยตั้งแต่แรก เพื่อไม่เสียเวลาอันมีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์ มรณสติช่วยให้เราไม่ต้องรอจนถึงวันที่สายเกินไป ในทุกเช้า การตื่นขึ้นมาคือโอกาสใหม่ที่จะได้ทำสิ่งดีงามในทุกค่ำ การนอนหลับคือการจำลองความตายเล็กๆ ที่สอนให้เห็นว่าทุกวันมีการเริ่มต้นและการสิ้นสุด การฝึกให้ใจรู้จักอยู่กับการเริ่มต้นและสิ้นสุดเช่นนี้ จะทำให้ใจพร้อมเผชิญกับการสิ้นสุดครั้งใหญ่ ในวันที่ชีวิตเดินมาถึงขอบทาง ดังนั้นชีวิตที่ไม่ประมาทจึงไม่ใช่การวิ่งหนีความตาย แต่คือการหันหน้าเข้าหามันด้วยความเข้าใจและสติ ไม่กลัวเกินไป และไม่หลอกตัวเองว่าไม่มีมันอยู่ ผู้ที่ระลึกถึงความตายเสมอจึงกลายเป็นผู้มีชีวิตที่ตื่นเต็มที่ ใช้ทุกวันด้วยความหมาย และสร้างร่องรอยแห่งความดีไว้ในโลก เมื่อพิจารณาลึกลงไปอีก ความไม่เที่ยงและความตายมิได้เป็นเพียงข้อคิดปลอบใจ หากแต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้มนุษย์เข้าใจสัจธรรมของการมีชีวิตอยู่ สิ่งหนึ่งที่มักทำให้ใจมนุษย์หลงทางคือการคิดว่า ยังมีเวลา ความคิดเช่นนี้ทำให้เลื่อนสิ่งสำคัญออกไป ทำให้ละเลยการดูแลจิตใจ และความสัมพันธ์กับผู้อื่น ลองสังเกตว่า หลายครั้งที่เราเผลอพูดคำแรงๆ หรือทำร้ายใจใครสักคน เรามักคิดว่ามีเวลาแก้ไขในภายหลัง แต่ความจริงคือ ไม่มีใครรู้เลยว่าภายหลังนั้นจะมาถึงหรือไม่ หากวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต คำพูดและการกระทำเช่นนั้นจะยังคงเหมาะสมหรือไม่ การถามตนเองเช่นนี้เป็นวิธีหนึ่งของการฝึกมรณสติ เพราะช่วยให้ทุกการกระทำมีความหมาย ไม่ทำอะไรด้วยความประมาท ลองมองตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เช่นครอบครัวที่อยู่ร่วมกัน บางครั้งความคุ้นชินทำให้เราไม่ใส่ใจ ไม่แสดงความห่วงใย หรือคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพูด แต่เมื่อวันหนึ่งมีใครสักคนจากไปโดยไม่คาดคิด คำพูดที่ไม่ได้พูดก็จะกลายเป็นความค้างคาใจที่ไม่สามารถแก้ไขได้ การมีมรณสติจะทำให้เราไม่ผลัดวันออกไป แต่เลือกที่จะแสดงความรักความเข้าใจ และการให้อภัยในวันนี้ ความไม่เที่ยงยังช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ ลองคิดถึงดอกไม้ที่บานอยู่ในสวน หากคิดว่าดอกไม้นั้นจะบานอยู่ตลอดไป เราอาจมองข้ามความงามของมัน แต่เมื่อรู้ว่ามันจะโรยราในไม่กี่วัน เราจะใส่ใจชื่นชมมันมากขึ้น ชีวิตก็เช่นกัน หากรู้ว่าวันนี้เป็นของขวัญที่อาจไม่มีอีกในวันพรุ่งนี้ เราจะใช้ทุกช่วงเวลาอย่างมีคุณค่ามากกว่าเดิม ในทางปฏิบัติ การระลึกถึงความไม่เที่ยงสามารถทำได้ในหลายรูปแบบ เช่นขณะล้างจาน อาจระลึกว่าจานที่ล้างสะอาดวันนี้ วันหนึ่งก็จะแตกร้าว ขณะดื่มน้ำ อาจระลึกว่าน้ำที่ดับกระหายนี้ก็จะหมดไป ไม่ต่างจากชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การฝึกในเรื่องเล็กๆ เช่นนี้ จะค่อยๆทำให้ใจยอมรับความจริงเรื่องใหญ่ได้ง่ายขึ้น บางคนอาจคิดว่า การระลึกถึงความตายบ่อยๆ จะทำให้ชีวิตเศร้าหมอง แต่ในความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะเมื่อใจยอมรับความไม่เที่ยงได้ ใจจะปล่อยวางความกังวลที่ไม่จำเป็น และหันมาใส่ใจกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตงดงาม ความสุขเล็กๆ จะชัดเจนขึ้น ความรักที่มีจะลึกซึ้งขึ้น และความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างจะเต็มไปด้วยความหมาย ลองเปรียบเหมือนนักเดินทางที่รู้ว่าถนนมีจุดสิ้นสุด เขาจะไม่เสียเวลาแบกสัมภาระเกินจำเป็น แต่เลือกพกเพียงสิ่งที่จำเป็นจริงๆ เพื่อให้การเดินทางราบรื่นที่สุด ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อเห็นความไม่เที่ยง เราจะไม่แบกความโกรธ ความอิจฉา ความอยากเกินพอดีไว้ แต่เลือกเก็บเพียงสิ่งที่ทำให้ใจเบาสบาย และเดินต่อไปได้อย่างสงบ การใช้ชีวิตไม่ประมาทจึงเป็นการใช้เวลาที่เหลืออยู่ ให้เต็มไปด้วยประโยชน์ต่อทั้งตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่เพียงการทำงานหรือสร้างความสำเร็จ แต่รวมถึงการทำใจให้สงบ การแผ่เมตตา การแบ่งปัน และการใช้ชีวิตที่ไม่เบียดเบียนใคร เมื่อระลึกถึงความตายบ่อยๆ ใจจะไม่หวาดกลัว แต่จะกลับมีความเข้มแข็งมากขึ้น เพราะเข้าใจว่าความตายเป็นธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่ควรทำจึงไม่ใช่การวิ่งหนี แต่คือการเตรียมใจให้พร้อมเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ ใจก็จะไม่หวั่นไหว ดังนั้นมรณสติไม่เพียงแต่ทำให้เราไม่ประมาท แต่ยังทำให้เราเป็นอิสระจากความหลงลืมในชีวิต เห็นคุณค่าของทุกขณะ และใช้เวลาที่เหลืออยู่เพื่อสร้างสิ่งที่งดงามและเป็นประโยชน์